มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
ซูซูกิจัดหนักจัดเต็มส่งท้ายปีกับ SUZUKI Triple Bonus Deal สุดพิเศษให้สูงสุดถึง 3 ต่อสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมเท่านั้นครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันพุธที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ มีอะไรกันบ้างไปลุยกันเลยนะครับ เรื่องราวแรกนะครับ ไปคุยข่าวของพี่เดย์ครับ ดาบิด เดเคอา สรุปแล้วเนี่ยเราก็กำลังลุ้นกันว่าพี่เดย์เนี่ย จะได้สังกัดใหม่หรือเปล่า หลังจากที่เป็นฟรีเอเย่นต์ตอนนี้ก็ 3 เดือนเกือบ 4 เดือนแล้ว นะครับ ล่าสุดเนี่ยพี่เดย์ตกเป็นข่าวกับเรอัลเบติสนะครับซึ่งมีปัญหาประตูบาดเจ็บ 2 คนก็คือทางคลาดิโอบราโวนะครับและอีกคนคือรุยซิลบา คือเป็น 2 ประตูที่เป็นตัวหลักอยู่แล้ว แล้วก็บาดเจ็บไป นะครับผู้สื่อข่าวก็เลยโยงชื่อพี่เดมา แล้วก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะงั้นแบบนี้พี่เดเป็นฟรีเอเย่นต์นะครับมีโอกาสไหมที่ สุดท้ายแล้วเนี่ย พี่เดจะได้สังกัดใหม่สักทีนึงอย่างน้อยก็ไปช่วยเบติสไว้ก่อนนะครับในช่วงเวลาตรงนี้ แต่พอไปถามมาในเอลเปียกรีนี่ซึ่งเป็นกุนซือของเบติสนะครับ เขาบอกว่าเขายังไม่สนใจพี่เดในตอนนี้หรือไม่สนใจจะดึงประตูคนไหนมาตอนนี้เพราะว่า เขาเนี่ยตั้งใจที่จะใช้ประตูวัย 24 ปีที่ชื่อฟรานไวเทสนะครับฟรานไวเทสเนี่ยเพิ่งจะลงสนามให้กับเบติสไปในเกมเจอกับเซบียานะครับในศึกลาลิกาสเปน และพอถามไปที่เปียกรีนี่แล้วเขาก็บอกว่านะตอนนี้เนี่ย เขายังคงเชื่อมั่นในตัวของฟรานไวเทสนะครับนี่คือประตูที่ทำงานหนักฝึกซ้อมทุกวัน มีศักยภาพดีพอที่จะลงเล่นให้กับเขาได้นะครับเป็นประตูที่เยือกเย็นโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับอาจจะต้องสั่งสมประสบการณ์หน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยนะตอนนี้ข่าวของพี่เดย์กับเรอัลเบติสนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อีกหนึ่งข่าวที่โหเด้งเข้ามานะครับในช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา คือเรื่องราวของเศรษฐีนะครับชาวอเมริกัน ที่มีข่าวว่าจะมาซื้อหุ้นนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คำถามจากแฟนบอลก็คือเฮ้ย แบบนี้จะมาตัดหน้าเซอร์จิมเรดคลิฟหรือเปล่า นะครับหรือว่าเอ๊ะมหาเศรษฐีคนนี้นะครับ เขาจะมาเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดเลยไหมมีคำถามเกิดขึ้นมากมายครับ ถ้าจะให้พูดถึงเขาคนนี้นะครับเขาชื่อว่าเลออนคูเปอร์แมนนะครับเป็นนักธุรกิจวัย 80 ปี นะครับแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งนะครับบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนที่ชื่อ Omega Advisors นะครับก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของ Hedge Fund นะครับเป็นกองทุนที่มุ่งเน้นการป้องกันความเสี่ยงควบคู่ไปกับการลงทุนอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับคูเปอร์แมนเนี่ยนะครับก็มีทรัพย์สินนะครับรวมๆแล้วนะครับจากการเก็บข้อมูลของ Bloomberg เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็เป็นเศรษฐีระดับพันล้านนั่นแหละนะฮะ ทีนี้ เขาไปซื้อหุ้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่าไหร่นะครับจากรายงานของ Forbes แล้วก็ Bloomberg จำนวนหุ้น นะครับที่ คูเปอร์แมนซื้อไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านหุ้น แต่ทีเนี้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรวมๆแล้วมีประมาณ 163 ล้านหุ้นด้วยกัน ฉะนั้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยนะครับคือมันน้อยมากนะครับน้อยมาก ไม่ถึง 1% หรือ ไม่น่าจะมากไปกว่า 2% สรุปแล้วก็คือไม่น่าจะส่งผลกับการซื้อหุ้น 25% แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสโมสรมาควบคุมด้านกีฬาอะไรต่างๆในสิ่งที่เซอร์จิมเรดคลิฟกับทีม Ineos กำลังจะทำอยู่นะครับ ฉะนั้นก็สรุปได้ว่าเลีออนคูเปอร์แมนก็อาจจะลงทุนนะครับหุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบื้องต้นเท่านั้นเอง ยังไม่ได้มี อะไรที่ยิ่งใหญ่ที่จะไปเปลี่ยนแปลงแผนงานของเซอร์จิมในเวลานี้นะครับ เรื่องของเจดอนซานโชครับ ล่าสุดมีรายงานเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับจากฟาบริซิโอ โรมาโนว่า เจดอนเนี่ยได้รับความสนใจจากยูเวนตุสนะครับแต่ยูเว่ก็ไม่พร้อมจะซื้อขาดในเวลานี้อาจจะเป็นการปล่อยยืมแล้วก็ให้ยูไนเต็ดช่วยแชร์ค่าเหนื่อยใช่ไหมครับขณะที่ข่าวอีกฟากหนึ่งมาจากแมตต์ลอครับผู้สื่อข่าว tier 1จากเทเลกราฟ ที่ระบุมาว่าซานโชเองก็ได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียเช่นกัน วันนี้ครับล่าสุดซามี่ม็อกเบลนะครับผู้สื่อข่าว tier 2จาก Daily Mail ก็รายงานว่ายูเวนตุสเนี่ยให้ความสนใจจริง แล้วก็พร้อมจะดึงซานโชไปร่วมทีมในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมแต่ว่าจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือ ทางม็อกเบลก็บอกว่าทีมในซาอุดิอาระเบีย ก็อาจจะเข้ามา ร่วมวงดึงตัวซานโชด้วยนะครับโดย2ทีมที่สนใจก็คืออัลนาเซอร์ทีมของพี่โดคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็อัลฮิลาลของเนย์มาร์ นะครับฉะนั้นเนี่ย ซานโช มีโอกาสย้ายทีมสูงมากในช่วงตลาดเดือนมกราคมและสื่อระดับสูงก็รายงานเรื่องนี้ค่อนข้างจะตรงกัน อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วจะไปไหนเท่านั้นเองนะครับแต่ซาอุดิอาระเบียก็คือหนึ่งในทางเลือก แต่ว่าซานโชอาจจะไม่ใช่นักเตะยูไนเต็ดคนเดียวที่มีเส้นทางการย้ายทีมไปซาอุดิอาระเบียหรือเปล่า นะครับเพราะจริงๆแล้วนะครับมีสื่อระดับที่ไม่สูงมากนะครับเป็นสื่อระดับ gossip เนาะอย่างเช่นทีมทอล์กนะครับเขาก็พูดถึงไอเดียครับ ของการที่ทีมในซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะดึง 2 นักเตะระดับ World Class ของยูไนเต็ดที่อายุเริ่มจะเยอะขึ้นนะครับไปเสริมทีม ไม่ว่าจะเป็นราเฟลวารานนะครับหรือแม้แต่ พี่ใหญ่คาเซมิโร่คือคาเซมิโร่เนี่ยมีสัญญาอยู่กับยูไนเต็ดนะครับจนถึงปี 2026 ก็ยังมีสัญญาระยะยาวอยู่พอสมควร นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยอนาคตของพี่ใหญ่กับอายุที่เริ่มเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้ไปอีก1ปีหรือ2ปี แต่ทีนี้ในวันใดวันหนึ่งที่มันต้องผลัดใบ นะครับซาอุดิอาระเบียก็อาจจะเป็น หมุดหมายหรือว่าเป้าหมายของพี่ใหญ่ก็ได้ นะครับหรือถ้าสมมติว่า สโมสรมาจัดวางโครงสร้างวางแผนอนาคต แล้วก็มองว่าเฮ้ย พี่ใหญ่อาจจะใช้งานในระยะยาวไม่ได้แล้วนะอาการบาดเจ็บเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ความคล่องตัวเริ่มน้อยลง ซาอุดิอาระเบียก็อาจจะเป็น หนึ่งที่ครับที่พี่ใหญ่อาจจะไปเพราะว่าก็มีทีมในซาอุหลายทีมที่อาจจะสนใจคาเซมิโร่ แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือราเฟลวารานนะครับวารานนี่ชัดเจนกว่าเพราะว่าก็เป็นตัวสำรองให้กับยูไนเต็ดในหลายเกมหลังสุดคือเราไม่ได้พูดถึงปัญหากับเทนฮากนะครับเรื่องนั้นเนี่ยเทนฮากเองก็ยืนยันไปแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรมันเป็นเรื่องของแท็กติกนะครับที่เทนฮากเขามองวารานว่าเป็นเซนเตอร์ที่ต้องยืนฝั่งขวาแต่แม็กควายเขาเล่นดีกว่านะครับฉะนั้นวารานก็ตกเป็นตัวสำรองไป อย่างไรก็ตามพอเป็นตัวสำรองปุ๊บเนี่ย นะครับนักเตะอย่างวารานจะโอเคไหม ฉะนั้นเนี่ย นะครับถ้าวารานไม่โอเค การย้ายทีมก็อาจจะเกิดขึ้นซึ่งมันอาจจะไม่เกิดในช่วงเดือนมกราคมนะครับ แต่จะเกิดขึ้น ในช่วงตลาดซัมเมอร์ไหมอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ ก็ว่ากันตามตรงแล้วครับว่าทีมในซาอุดิอาระเบียสนใจเจดอนซานโชแน่นอน อันนี้คือข่าวที่ทั้งลอทั้งม็อกเบลรายงานเข้ามา นี่คือสื่อระดับสูงนะครับแต่ อาจจะไม่ใช่แค่ซานโชหรือเปล่า อาจจะมีการโยงชื่อของพี่ใหญ่คาเซมิโร่แล้วก็วารานเข้ามาในเร็วๆนี้ส่วนบรูโน่ เฟร์นันเดสก็คงมีข่าวจากสื่อระดับไม่สูงมากครับแต่ณตอนนี้ผมว่า ยังไม่มี อะไรที่เป็นรูปเป็นร่างครับสำหรับการที่บรูโน่จะย้ายทีมนะครับแต่ในอนาคตอันใกล้หรือไกล นะครับข่าวกับคาเซแล้วก็วารานอาจจะมีมากขึ้นต่อจากเจดอนซานโชนะครับ ทิ้งท้ายที่อีกหนึ่งเรื่องราวของมิดฟิลด์ที่ฟอร์มกำลังดีมากนะครับกับนีสนะครับก็คือเคเฟรนตูราม นะครับเคเฟรนตูรามก็ตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อนหน้านี้ นะครับเป็นมิดฟิลด์สาย พลังงานครับ นะครับออกบอลได้ดีแก้ press ได้ดี นะครับเคลื่อนเกมขึ้นหน้าได้แล้วก็เป็นนักเตะที่มี work rate นะครับสูงมาก นะครับความพยายามทำงานหนักวิ่งเยอะต่อเกมเนี่ย มันส่งผลต่อ dynamic หรือว่าพลังงานในแผงมิดฟิลด์ของนีสมากๆมีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้นีสโชว์ฟอร์มดีมากๆในลีกเอิงในตอนนี้ นะครับ และเคเฟรนตูรามเคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาก่อนในช่วง ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลก็ไปดึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์วาตารุเอนโดนะครับแล้วก็โดมินิกโซโบสไลอย่างที่ทราบกันไป นะครับเคเฟรนตูรามก็อยู่กับนิสต่อไปจนถึงตอนนี้ ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า พอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับกำลังจะได้เซอร์จิมเรดคลิฟเข้ามาถือหุ้น 25% แล้วก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเซอร์จิมแล้วก็อินีออสเนี่ยเขาดูแลนีสอยู่ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกอะไรถ้ามันจะมีข่าวเชื่อมโยงกันนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์เกเฟรนตูราม ว่าตอนนี้เนี่ย คุณคิดอย่างไรกับอนาคตของตัวเองเกเฟรนก็บอกว่าตอนนี้เขายังต้องการที่จะพัฒนาตัวเองกับนีสต่อไป นะครับแล้วจริงๆเนี่ยการตกเป็นข่าวกับหลายทีมดังเนี่ยนะครับก็ทำให้เขารู้สึกมีความสุขนะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่ณตอนนี้เขายังต้องการอยู่กับนีสต่อ นี่คือการให้สัมภาษณ์ของเกเฟรนตูรามนะครับแต่ว่ามันก็ว่าตามตรงนะครับมันเป็นการให้สัมภาษณ์ในฐานะนักเตะของนีสแต่ทีนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วอนาคตของเกเฟรนวัย 22 ปีจะอยู่กับนีสไปอีกนานแค่ไหน นะครับหรือว่าตลาด มกราหรือซัมเมอร์นะครับจะย้ายทีมไหมอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งแต่ถามว่ายูไนเต็ดต้องการมิดฟิลด์สายพลังงานที่อายุน้อยๆหรือเปล่า อันนี้ผมว่าชัดเจนครับว่าแมนยูไนเต็ดต้องหาและเกเฟรนตูรามก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆคนหนึ่ง นะครับสำหรับยูไนเต็ดในช่วงเวลาที่ทีมต้องการจะผลัดใบโดยเฉพาะจากคาเซมิโร่แล้วก็คริสเตียนเอริกเซนนะครับ แฟนเพจแฟนช่องครับมีหลายท่านมากๆเลยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับในเรื่องของเสียงนะครับในคลิปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาวันนี้ก็พยายามจะดันเสียงขึ้นให้แล้วพยายามจะลองปรับดูว่าเฮ้ยเสียงมันจะดังขึ้นได้ไหมยังไงผมรบกวนขอ feedback นิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมพยายามจะขยับตัวน้อยลงนะครับพยายามจะ ใช้ปากเนี่ยใกล้ไมค์มากขึ้น มันโอเคขึ้นไหมนะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยที่ด้านล่างนะครับลอง feedback กันมาดูว่าวันนี้เสียงดีขึ้นไหมหรือว่าถ้าใครอยากจะพูดถึงประเด็นของอนาคตของซานโช คาเซมิโร่ วารานนะครับหรือแม้แต่เกเฟรนตูรามนะครับหรือว่าเรื่องของพี่เดที่เราสรุปข่าวกันมาวันนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เช่นกันยังไงรออ่านเหมือนเดิมนะครับทั้งหมดคือ5ทีปีศาจแดงประจำวันนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ